เฮ้ย โดนแล้วครับกระพงครับโดนแล้วครับกระพงตัวแรกครับ โอ้มาดูครับตอนนี้มันเข้าต่อนะครับมาดูสายแบรนด์ Fishking ครับฟลูโรคาร์บอน สวัสดีครับผมนเล็กนะครับวันนี้ผมได้นำสายฟลูโรคาร์บอนแบรนด์ Fishking นะครับสามสิบปอนด์นะครับวันนี้จะมา test ปลากระพงนะครับว่าจะทนฟันปลากระพงได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะผูกให้ดูเลยนะครับสามสิบปอนด์ครับ
สายนี้ดียังไงครับพี่
สายตัวนี้คือเคลือบฟลูโรคาร์บอนมานะครับเคลือบ เสริมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อความเหนียวนะครับผูกสไตล์ ชาวบ้านชาวบ้านครับยังไงก็ไม่หลุดแล้วครับ ร้านชมกันง่ายๆครับ แรงยืดหยุ่นดีมากครับ วันนี้ก็จะตี popper ก่อน เช้าๆลองดูครับนี่ครับผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตามผมมาดูครับ สายฟลูโรคาร์บอนของแบรนด์ Fishking นะครับมีตั้งแต่ยี่สิบปอนด์สามสิบปอนด์สี่สิบปอนด์ห้าสิบปอนด์ครับ อ่ารอกตัวนะครับที่หมุนมาก็เก็บสายได้เนียนมากลื่นมากนะครับเพราะว่ามีลูกปืนลาย roller ตรงนี้ครับ สองลูกทำให้เก็บสายลื่นไม่มีสะดุดครับสายลื่นลูกปืนลื่นตลอดครับน้ำหนักเบานะครับรอกตัวนี้ไม่หนักนะครับเดี๋ยวผมจะหากระพงต่อไปเรื่อยๆนะครับ
งี้ต้องเปลี่ยนหมายไหมครับ
ขอลองอีกสี่ห้าไม้ครับขอเปลี่ยนเหยื่ออีกตัว
อ่า
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับกระพงตัวแรกครับต้องเจอตัวช็อตเด็ดครับตัวนี้ครับกำลังเข้ากะแล้วครับมาดูครับตอนนี้มันเข้าต่อนะครับมาดูสาย ฟลูโรคาร์บอนดูครับแบรนด์ Fishking ครับฟลูโรคาร์บอน
ตอนนี้ติดต่อเหรอครับ
ออกแล้วครับ ดึงกันเลยครับ นี่ครับล้างกันได้เห็นเลยครับ ว่ามันจะเข้ากระมังนะครับ ติดรหัสแล้วครับ รอแป๊บครับ <coughs> ออกแล้วครับงัดออกมาแล้วครับ กระพงตัวแรกครับ นี่ครับ เบรกดีมากครับตัวนี้ สวยงามครับ นี่ครับสายฟูโรคาร์บอนแบรนด์ Fishking ครับ กระพงตัวแรกครับในวันนี้ครับ
ตัวแรกครับ โอ้โห
นี่ครับผมตีได้ไกลมากเลยครับ สี่สิบเมตรครับเหยื่อน้ำหนักก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ โดนแล้วครับตัวที่สองครับกระพงครับ ตัวนี้ประมาณ เจ็ดแปด โลครับนี่ครับสายแบรนด์ Fishking ครับ ศูนย์จุดแปด เทียบเท่า พี อี หนึ่งครับ เหลือๆครับพี่ เต็มคอครับตัวนี้ เกินครับ ดูครับทั้งคันทั้งรอกสายฟูโรงัดขึ้นมาครับเหยื่อขาดในปากครับขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมครับนี่ครับเล่นกันเห็นๆครับเดี๋ยวตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะหาเพิ่มขึ้นครับครับผมจะมาเปลี่ยนหมายนะครับเดี๋ยวมาเกาะกลางนี่เลย ตามผมมาครับ อ่านี่นะครับผมเปลี่ยนหมายครับตอนนี้อยู่เกาะกลางนะครับผมได้เปลี่ยนหมายแล้วนะครับ
ดูระยะแล้วน่าจะตี
ดูระยะน่าจะตีได้ประมาณ หกสิบเมตรนะครับเหยื่อก็ประมาณสิบกรัมสิบสองกรัมนะครับรอกตัวนี้ออกแบบมาให้ตีไกลมากครับดูนะครับผมจะตีดูนะครับ ครับ ออกแบบมาให้ตีให้ไกลโดยเฉพาะนะครับตีลื่นมากรอกเบามากครับ เห็นฮุบอย่างนี้น่ากัดจริงๆเลยฮุบอยู่น่ากัดครับ โดนแล้วครับตัวที่สี่ครับโดนแล้วครับ
ตัวที่สามนะครับไม่ใช่ตัวที่สี่
อ๋อตัวที่สามครับโดนแล้วครับมาเข้าหลักแล้วครับ มาดูกันครับ จะงัดออกจากต่อไม้ครับ ออกแล้วครับมาดูครับว่าสาย พี อี จะเป็นไงครับต่อไม้หลุดไปเลยครับ สายฟูโรคาร์บอนครับแบรนด์ Fishking ครับ ลองกระพงแล้วสุดยอดครับสายผมเอามาเทกระพงครับเดี๋ยวมาดูกันครับตอนขึ้น ดูครับตัวนี้มีสิบครับ ตัวนี้มีสิบโลครับกระพงครับ keeper ครับ ตัวที่สามครับผม ขอบคุณครับคุณเต้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสายฟลูโรคาร์บอนแบรนด์ Fishking ครับว่าเป็นยังไงครับนี่ครับที่อัดปลามาแล้ว สามสี่ ตัวนะครับสภาพดีมากครับกลืนทุกตัวครับนี่ครับสายฟลูโรคาร์บอนครับแบรนด์ Fishking ครับ สามสิบปอนด์ครับตกปลาได้กระพงไซส์สิบโลครับ นี่ครับสายฟลูโรคาร์บอนแบรนด์ Fishking นะครับสามสิบปอนด์นะครับที่ผมอัดกระพงมาก็ตั้งแต่ห้าโลเจ็ดโลตัวสุดท้ายนี่ก็สิบโลครับสายสภาพยังดีอยู่ครับโดนฟันเกินเกินสองตัวครับยังอยู่ปกติเหมือนเดิมครับปลาที่นะครับแข็งแรงสมกับที่เป็นปลาค่ายมวยนะครับผมเอาลอกเบอร์พันรุ่นคลอตัวนี้ไม่เล่นครับเล่นได้สบายสบายเหลือๆเลยครับบวกกับสาย พี อี ครับ ศูนย์จุดแปด ถัก สิบสอง ครับเทียบเท่า พี อี หนึ่ง ครับสายช็อคฟลูโรคาร์บอนสามสิบปอนด์ครับแบรนด์ Fishking ครับสรุปว่าเซตเนี้ยที่ผมเอามา test ในวันนี้นะครับถือว่าผ่านครับ
หากชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ